เนาะหรือว่าจะรอจนกว่าอีก15 นาทีไหมเราก็เดินเล่นไหม ไปดูปุ๊กปิ๊กปุ๊กเป๊ก ไปดูปุ๊กปิ๊กปุ๊กแป๊กอีกแล้วเหรอ ไม่ให้ดูได้ไหม ไม่ให้ดูได้ไหม โอ้ยหน้าแดงเลย อะไรนะคะ ไม่อยู่ น้องไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่ทุกคนน้องไม่อยู่ น้องไม่อยู่อ่ะ ปุ๊กปิ๊กอยู่ไหนเมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลยอ่ะอุ๊ยเหยียบหญ้า <laughs> ปุ๊กปิ๊กกระปอกกระแปก จ้าเอ๋น้องหายอุ้ยมาแล้วหูวิ่งมาเลยหูวิ่งมาเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โห ว่าจะได้ไอ้ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กมาแล้ว ปุ๊กปิ๊กมาแล้วไม่ต้องไปไหนอยู่นี่เลยไปไหนไปไหนปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กเมื่อกี้วิ่ง4x100มาเลยเนาะ ปุ๊กปิ๊ก แม่ ทำไงทำไมปุ๊กปิ๊กทำไมทำไมหนูทำไม มานี่เร็ว เฮ้ยไปไหนอะเราอะ เฮ้ย นั่งลงนั่งลงนี่นั่งลง ทำไมดื้อจังเลยเดี๋ยวนี้ ฮะ ทำไมเดี๋ยวนี้พูดอะไรก็ไม่ฟังแล้วอะ เฮ้ย เราอะ อ่ะจะเดินไปไหนอ่ะ ยังไงหางจะฟาดหน้าฉันอีกแล้วอ้าวเฮ้ยดีมาก น่ารักมาก น่ารักมาก เมื่อกี้หนูหลับพอใจหรือยังคะ พอใจหรือยังคะ เต็มอิ่มหรือยังคะ นอน นอน ไม่เอา อ้าวรู้อีกแล้ว วันนี้จะได้อยู่นิ่งๆให้ฉันไหม เนี่ยเอาหางมา ดีมาก ดีมากเล็บยาวจัง ว่าไงเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาอยู่นี่อีกแล้ว มาอยู่นี่อีกแล้ว เนี่ยหางฟาดหน้าอีกแล้วปุ๊กปิ๊กรู้ตัวไหมเนี่ย อ่ะ ส่วนคุณนาย คุณนาย คุณนายตัวเหม็นมานี่หน่อย ตัวเหม็นมากเลยทั้งปุ๊กปิ๊กก็เหม็นนะแต่เหม็นน้อยกว่าป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กนะทั้งเหม็นทั้งดำโอ้โห นะปุ๊กปิ๊กนะ ปี ก็เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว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  เนาะ แต่ปุกปิกอะไม่ค่อยกล้าปีนขึ้นตัก แต่ปอกแป๊กนะเจอทีไรนะต้องปีนขึ้นตักตลอด แต่ปอกแป๊กกับตัวเหม็นเดี๋ยวนี้ไม่ให้ขึ้นแล้วเนาะปิ๊กเนาะ เนาะปิ๊กเนาะ เอา เล่นเป็นนอนหน่อยได้ไหมขอเล่นเป็นนอนหน่อยได้ไหมโอ๊ยปุ๊กปิ๊กจะงับเหรอจะงับเหรอหนูจะงับพี่เหรอเย้ปุ๊กปิ๊ก ฮะทุกคนเป็นพยานกับเหตุการณ์เมื่อกี้นี้ไหมคะ น้องจะงับมือหนู นี่มือฉันนะไม่ใช่ของกิน อะไรอะอะไรอะ อะไร ดีนะเมื่อกี้เธอไม่งับฉัน เช็ดแล้วทุกคน หนูจะอาบน้ำแล้วแหละแต่ว่า ลืมไปว่าต้องซื้อแชมพูสำไว้สำหรับแมว เดี๋ยวตัวเหม็น ไม่งับหรอกตัวเหม็น น้องปิ๊กเนาะ สวัสดีผมชื่อปุ๊กปิ๊ก ผมชื่อปุ๊กปิ๊กนะครับ ผมเป็นคนขี้เศร้าผมเป็นแมวขี้เศร้า ผมชอบกินอาหารเปียกมากกว่าอาหารเม็ด ผมเป็นนักล่า ล่าอะไรล่าจิ้งจกล่าแมลง แต่ผมไม่ได้เป็นนักผจญภัยเท่าป๊อกแป๊กหรอกนะครับ เวลามันมีแมวตัวอื่นมาที่บ้านใช่ไหมคะ ปุ๊กปิ๊กเนี่ยหลบคนแรก ส่วนป๊อกแป๊กก็เหรอโอ้โหวิ่งหน้าตั้งไปหาเลย ส่วนปุ๊กปิ๊กก็คือวิ่งหนีมาหาหนูนะหนูเปิดประตูจะไปไล่ ป๊อกแป๊กก็คือวิ่งหน้าตั้งวิ่งไปสู้แล้วปุ๊กปิ๊กก็คือวิ่งกลับมาหาหนูแล้วก็มาเงี้ยวๆใส่ เนาะ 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 ใช่ไหม อ่ะจะหลับอีกแล้วเมินใช่ไหมเมินจะหลับ จะหลับอย่างเดียว เฮ้ย เฮ้ย ร้อนนั่นแหละโอ้ยร้อน เป็นเรื่องเป็นราวเลยฮิฮิ สอนแมวเต้นไม่ได้หรอก เนี่ยหลับอย่างเดียวกินแล้วก็นอน แล้วก็วิ่งแล้วก็นอน ฮิฮิ บอกแป๊กกันเหรอเลื่อนนักสูนพุ่งชอบไปอยู่บ้านคนอื่นแล้วเดี๋ยวนี้ไปอยู่บ้านคนอื่นแล้วจะไม่ให้ข้าวกินแล้วปอกแป๊ก นิสัย หาปลอกคอใส่ได้เลยค่ะ เนาะ ให้ปุ๊กปิ๊กเนาะ เคยจับปุ๊กปิ๊กอาบน้ำอย่างยังเลยได้แต่เอาทิชชู่เปียกเช็ดตัว เคยเอาน้ำนะลองราดนะโหวิ่งหางจุกตูดเลย แบบราดเบาๆนะแบบว่าเราสั่นนิ่งๆแล้วนะเราสั่นแบบเนียนๆแล้วนะ ก็คือวิ่งหนีเลยจุกตูดเลย <laughs> ใช่แล้ว ระวังน้องเป็นเชื้อราเนาะต้อง ล้างต้องเป่าให้แห้งด้วยใช่ไหมคะ อย่าทำน้องไม่ได้ทำน้องเลย เงียบๆเคยโดนข่วนหรือยังไม่เคยโดนอ่ะน้องไม่เคยข่วนหนูค่ะ ใช่แล้ว ได้แต่หยอดยายังไม่ได้ไปฉีดแบบ ฉีดแต่ว่าหยอดยาบ้างค่ะทุกคน มัฟฟินได้แล้ว หรือเปล่านะได้ยังอ่ะป๊าป๊า มาถามให้หน่อยมัฟฟินได้ยัง เงี้ยวอะไร อะไร เธอน่ะมาทำขนติดเต็มกางเกงฉันเลยไม่ต้องมาอ้อนเลยนะเมื่อกี้จะงับมือด้วย ไม่ต้องมาเงี้ยวเลย
10 นาที
โอ้
5 นาทีก็เดินเข้าไปดูก็ได้แล้ว
อะไร ข้าวก็กินแล้วนอนก็นอนแล้ววิ่งเล่นก็วิ่งแล้ว ยังจะมาเงี้ยวเงี้ยวอีก นี่ อ้าวยังไม่หยุดด้วยทุกคนได้ยินเสียงไหมไม่หยุดด้วย เธอจะไม่หยุดเงี้ยวเหรอ หยุดแล้วเพราะว่านอนแล้ว เรียบร้อย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เมื่อยแล้วอ่ะ <laughs> เมื่อยแล้วเดินออกมาข้างนอก อย่าลืมไปล้างมือนะครับได้เลยครับ
Hold me close till I get up. Time.